เกียรติมากค่ะคือแอนได้เรียนรู้หลายๆอย่างตั้งแต่เข้ามาประกวดใช่ไหมคะแล้วก็ไปเวทีนอกแล้วมีความรู้หลายๆอย่างที่อยากจะมาแชร์แล้วก็มามาพูดคุยกับทุกคนใช่ค่ะเมื่อกี่สักเมื่อพูดเห็นคนที่มาประกวดแล้วแบบยงไงบ้างรู้ตื่นเต้นทางค่ะเพราะสี่เดือนที่แล้วค่ะแอนก็เป็นคนที่เข้ามารายงานตัวใช่ไหมก็รู้ความรู้สึกเหมือนแบบมันเหมือนเมื่อวานจริงๆอะค่ะแล้วเป็นกำลังใจค่ะรู้ว่ามันน่าก,กลัว สงลยคที่บต้เอาไว้ว่าประมาณนี้ถึงจะได้จนะคนบบทน่ใจคืออนเป็นคนที่เชื่อว่าเราต้องเป็นตัวของเราเองใช่ไหมคะเราเชื่อว่าสิ่งที่เรามีข้างในมันจะอินผ c t คนแอนก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทัศนคติการพูดคุยอะค่ะเป็นสิ่งที่แอนทุกคนก็รู้ว่าแอนชอบก็ก็อยากอยาก get to know everyone แี่ขาปีค่ะลงยน,นกกาแแบข้าปีเป็นกระแสดีเปนแฟน,นชื่นชมอ่าาีสยแซบข้าปีเุยขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนี้จะว่ามีงานื่อยๆเนี้ใช่ค่ะปีนี้มีงานค่ะก็ะะก็แน่นอยู่ค่ะแน่นอยู่แต่ว่าเต็มร้อยทุกอย่างแล้วก็สนุกค่ะสนุกกับ โครงการบันเทิงมากสนุกกับหน้าที่มซีิล่าบัสไทยรั์ประจำปีมากๆค่ะก่อนหน้านี้บอกว่าอยากเล่นบทนางร้ายไปมีคนเริ่มยื่นมาหรือยังคะสำหรับบทนางร้ายแอนคิดว,ว่าที่ที่เอ่อนะะักข่าวพี่ๆทุกคนที่แอนเข้าไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะแล้วให้แอนเป็นนางร้ายแอนชูไม่ผ่านไม่ผ่านเลยะค่ะไม่ผ่านกลับมาดูใหม่แล้วไม่ไม่หลายเลยค่ะ <c oughs> แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนอะไรหรือยังไง ใช่ค่ะใช่ค่ะแอนคือถ้าแอนจะเข้าไปเป็นนักแสดงแอนจะทําให้เต็มที่แล้วก็จะทาตอนที่แอนเชื่อมันน่บบนในความสามารถของแอนค่ะเพราะอยากจะเรียนเพิ่มแล้วก็เสริมจ,จะได้ลุยเต็มที่ต่ังจนี้แฟนๆจะได้เห็นแอนอะไรบ้างในปีนี้มีแฟนๆแบบให้แฟนๆได้รู้ตรงไหว่าจะได้ติดตามอะไรแอนแก็มีหลายอย่างที่กำลังพูดคุยอยู่นะคะแล้วก็มีหลายอย่างที่กำลังจะทำแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิด ก็รอขอรอติดตามดูนะคะเพราะว่าปีนี้ปังแน่นอน,นะคะ่ะมีอะไรที่แอน,แนอยากทำพิเศษไหมคะปีนี้แอนอยากพูดคุยกับเด็กที่โรงเรียนค่ะระดับมัธยม,มแล้วก็พูดเรื่องเรื่อง real ไ i d ์ฟ e ีดี้แล้วก็แชร์ความความคิดด้วยกันนะคะเพราะว่าแอนคิดว่ามันมันสำคัญสำหรับสิ่งที่เราก็ต้องพัฒนานในหัวเราแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยะค,ะ<ม>ค่ะก็อยากจะพูดคุยกับเด็กที่โรงเรียนแล้วก็ก็เริ่มมาแล้วด้วยค่ะใช่แอนว่าสำคัญกับการางความเข้าใจกับเด็ก เพราะว่าการที่แบบเรากำลังจะเป็นปรุ่นใช่ไหมคะความคิดของเรากำลังจะเริ่มพัฒนาเป็นความคิดของเราเองแลวมันเป็นช่วงนี้ที่เขายังมีความอิเอนซ์โดยเฉพาะในโลกโซเชียลอยู่แอนก็คือว่ามันเป็นจุดที่สำคัญเป็นวัยที่สำคัญมากๆเรื่องทำความเข้าใจกับหลายๆคนนอกจากแอนจะปาน้องชายก็พอแน้งชายยุกระแสนี้แล้วเป็นังไงพี่สาวดุนะคะ ห่วง <Yeah. laughs> น้องค่ะเพราะอยากให้น้องเรียนจบไม่อยากให้น้องมามายุ่งมาก mm hmm. เกินไปตอนนี้ใช่ค่ะ mm hmm. ให้น้องเขา prioritize ท mm hmm. ุกอย่างให้มันจบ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 ,จบแล้วค่อยมาพูดคุยกันเรื่องวงการบันเทิงดว่าใช่ก็ถึงกระแสนี mm ้ใช่ไหมคะว่าแฟนก็แอบแบบ่นชมนะว่าใใช่ค่ะ <laughs> น้องก็เลยเริ่มลงรูปให้ <laughs> เยอะๆ <laughs> ให้ทุกคนนะคะ <laughs> <laughs> น้องเห็นค่ะ <laughs> คือน้องก็เป็นลูกแม่มีอีกคนหนึ่งไปแล้วนะคะลูกคนใหม่ก็โดนทิ้งปะคะไม่ใช่ค่ะก็ก็เริ่มเริ่มนิดหน่อยะคะ่ะแต่ว่าโฟกัสน้องก็ยังเป็นเรื่องเรียนอยู่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ,คคะ,คคะสวัสดีพี่ใหม่นะคะ